เพลงนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวถ้าทุกท่านพร้อมนะครับ ตอนนี้เข้ามาประมาณสามสิบท่านแล้วเนาะผมอยากจะอนุญาตขอสักหนึ่งนาทีนะครับจะชวนทุกท่านนะครับ ท่าที่สบายๆนะครับ อาจจะหลับตาลงนะครับค่อยๆปิดเปิดตาลงนะครับ จัดท่านั่งของท่านนะครับ เอวหลังนะครับให้สบาย ผ่อนคลายนะครับ ปล่อยวางความรู้สึกหนักๆนะครับ กระแสต่างๆในร่างกายของเรา รับรู้ค่อยๆวางให้เขาเบาบางลงนะครับ ทำความรู้สึก ที่ร่างกายของเรานะ หรือท่านอาจจะตามลมหายใจก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยครับ หัวใจสำคัญคือการกลับมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ ที่พื้นที่ที่แท้จริงของชีวิตของเราในขณะนี้ พื้นที่ที่แท้จริงคือร่างกายของเรา และความรู้สึก และเสียงของผมที่เป็นเหมือนอาคันตุกะ ที่ชวนเรา กลับมาอยู่ที่ตัวของเรานะครับ ขอให้เราหายใจลึกๆยาวๆช้าๆนะ ไม่มีความเร่งรีบใดๆในวินาทีนี้ครับ ทุกอย่าง เป็นปกติดีแล้ว ไม่มีสิ่งใดต้องเพิ่มเติม ไม่มีสิ่งใดต้องแก้ไข ทุกอย่าง เป็นอย่างที่เป็น ในร่างกายและจิตใจของเรา อยากให้เราขอบคุณนะครับความรู้สึกที่เรา รับรู้ถึงความเป็นเราในขณะนี้ ความเป็นชีวิต ชีวิตจริงนะครับที่เรา ได้นั่งอยู่ พร้อมกันในขณะนี้นะครับ ขอให้เรานะครับ ขอบคุณเหตุปัจจัยต่างๆที่ทำให้เราได้มาพบกันในค่ำคืนนี้ ขอบคุณเพื่อนของเรานะครับ ทั้งเพื่อนที่รู้จักแล้วแล้วก็เพื่อนหน้าใหม่นะ ที่ได้มาเป็นมิตรใหม่ ร่วมรับฟัง ร่วมแลกเปลี่ยนนะครับ ให้มุมมองชีวิตแก่เราในวันนี้ครับ ขอให้เราขอบคุณนะครับ พ่อแม่นะครับ ครูบาอาจารย์คนที่เรารักทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ และในขณะนี้ครับ รับรู้ความเป็นเราทั้งหมด ความเป็นหนึ่งของเราที่เป็นตัวเรา และเราอาจจะรับรู้ได้อย่างบางๆละเอียดอ่อนถึงความเป็นหนึ่งของเพื่อนของเรา ที่นั่งอยู่ร่วมกันในขณะนี้โดยพร้อมเพรียงกันนะ กลับมาที่ลมหายใจนะครับหายใจลึกๆยาวๆช้าๆไม่มีความรีบร้อนจำเป็นใดๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะชวนให้โอมนะครับได้เปิดคลิปเพลงที่ผมเตรียมไว้